สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุขคนครับผมเช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ มาแต่สารคามพี่น้อง มาแวะ นี่สถานีแรกห้องพักแดนเซอร์ครับคลิปแรกของผมครับวันนี้พระท่านได้ถ่ายจักคลิปเลย หลังจากไปงานมาเมื่อวาน ไปงานเมื่อวานมากลับมาฮอดตัวสิได้นอนหกโมงเช้าพี่น้องนอนเบิดมือเลยแล้วก็ไปธุระเอารถไปต่อทะเบียนมา ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ไปเฮา เฮ้ย มาพอไผล่ะนี่ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับบ้าเบีย
ช่องอาจารย์โอครับ
ไปเฮา ไปไปน้ำกันตัวเฮาต้องย่างน้ำกัน
ครับ
ไปทำอะไรทำด้วยกัน
เราพาน้องมาอัปเดต
ไม่ก็ยังอ้อมไปไกล <laughs> ห้องพักแดนเซอร์ครับ ไปอัปเดตกันกัน มาถ่ายล่าสุดมันเทพื้นห้องน้ำ เทพื้นบังอยู่บังเศร้าว่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งให้อัปเดตฮอดไซแล้ว สวัสดีครับ พากันเฮ็ดหยังน้อยพ่อ พ่อมาดพ่อโลเฮ็ดหยัง ขึ้นโค้งเตี๋ย อืมโค้งไก่บ่ เนี่ยมันก็มารับมุกเนี่ย สวัสดีครับ
กินโคกไก่กินโคกไก่
บ่แม่นตัวโค้งเหล็กว่า
โอ้แบบแบบแบบสังกะสีกับสังกะสีเหล็ก
อืม
แดดร้อนโพดพี่น้องเอ้ย
ก็เลยสิมุ่งทั้งเทิงวันมา
เออมุงตั้งแต่กัน
นี่ครับเทพื้นเรียบร้อยแล้วโอ้ยมื้อนั้นมาบ่ได้เบิ่ง
ตกมาจะหน่อย
ข้าไปทางอื่นก่อน
ครับ ไปตั้งแต่เดียวนี่
นั่นเป็นแผนกพ่นเตะ
เก็บสีนะครับได้ละเอียด
เก็บ
ไม่เชื่อม
อืม
นี่ครับ
แผนกคนแผนกคน
เอามาเบียร์ ฝากถือไว้ก่อนนะ ไม่ยังดอก
นี่ครับ
เดี๋ยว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  วางก่อนดิ
ไกลไปก่อนไกลไปก่อน
วางก่อน
ไกลไปเลย
วางเลย
ฮะวางเลย
ต่อหลังคานะครับมันจะเป็นห้องน้ำนะครับ หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นห้อง
นึกว่าจะเอาใกล้ บ่เห็นผมเห็นออกไปข้างผมนึกว่าจะออกไปใกล้
นี่มุง ภาษาบ้านเรากับมุงให้จอดกัน นี่ครับ
เฮ้ย ระวังหยาดด้วยจ้ะ
อืมก็ สี่โมงแลงอากาศก็ยังร้อนอบอ้าวครับอืมปานบ่ อันนี้ปาน อากาศปานในช่วงเมษา พฤษภาโลด
หืม
ร้อนนะอากาศร้อนอ้าวคัก
แมน โอ้ พอลม คนสั้นสูงบ่มื้อนี่
เฮ้ยธรรมดานะครับ
เป็นคนสั้นสูงมา
เปลี่ยนเปลี่ยนงานเหรอดิ
อืม บ่เฮ็ดทั้งบ่เฮ็ดทั้งต่ำแล้วมาเป็นเป็นคนสั้นสูงแล้วมาบัดนี้
งาน
โอ้ย แค่ เอาไอ้ เอาเอาแค่เจ้าอย่าเป็นเยื่อนเอาไอ้ผมเท่าด้วย แค่เก่า
ฮะ
เอาแค่เก่าผมเท่ง เอาลิ้นนั่นตัวลิ้นตัวลิ้นมันมันสิอยู่ใต้ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันสิแลบลิ้นคือเขาเว้ย เซ่
เอาแต่ก็อยู่ในขั้นตอนมุง
ปากกาติดต่อ
มา
หลังคานะครับมุงจาก
คนสูงแล้ว
โอ้อยู่สูงให้เนาะ
มักสูงเลยครับ
เออเป็นคนสูง
ไม่ใช่วัน
เมื่อวานผมไปงานร้อยเอ็ดเด้
โอ้
ผมก็มาถ่ายตอนเช้าผมก็บอกพ่ออยู่ดิ มื้อนี้ก็ โทรมาสิมาฮอดเมื่อวันมื้อเช้า จอดรถอยู่โดมตีสามครึ่ง ก็สิเข้าบ้านก็สิได้นอนก็สินอนหลับหกโมงเช้า
นี่
แม่นครับ ว่าหันกันไปสารคามหมดแล้วมาไปต่อทะเบียนรถ
ว่ามันตัดสังสีมาเงาเขาดิ ฮะ
ส่งมันออกส่งมาตั้งนานแล้ว
นี่แอมบ่ครับ
เป็นห้องน้ำเด้ว่าเบียร์ อืม
เงาเลย
ห้องน้ำสามห้อง
น้ำสามห้อง
อ๋อ เป็นห้องน้ำนะครับ
ศึกษาเขาว่าจะให้
อะไรบ่
แบบฝรั่งนะ
เดี๋ยวเด้
แบบไหนวะ
นั่งลงเห็นแตะข้อน่ะคุยกันเซ้ยนั่งเข้า
อ๋อ
เบิ่ง
ห้องน้ำ
เบิ่งบรรยากาศได้พร้อม
เฮ
เบิ่ง้บรรยากาศไป
เนี่ย
ยก็ที่เป็น
ความ คุย
ก็ที่เป็นตาทัดสยิวแท้
คุยไปความไปที่นั่งข้ามไหว
นั่งนั่งไปน้ำคุยกันไปน้ำดิ
นั่งไปนั่งคุยกันไปนั่ง
อืม
อันมันแดดก็ใส่หมวก เบิ่งดีเด้อ
ลมก็นี่เย็นช่วยๆอยู่นะครับ
เฮ้ยเย็นๆเซ่ๆแล้วบรรยากาศได้บรรยากาศขนาดนี้
หนากันตัวยามคุย
เดี๋ยวนี้ก็ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำแบบใหม่แล้วนะครับ
แบบฝรั่งกัน
กำลัง
นี่หนากันยามคุยกัน
นั่งลงในหมองกันเพียงข้อติ
ยัน แดดฮ้อนโอ้ยบายก็ไปเด็ก บายทานกับพ่ปัน
เทพื้นแล้วก็เป็นสะอาดตาขึ้นได้แล้วเหรอ
ว่ามันมันจะไปมันจะไป นัดยา จะไปมา
เดี๋ยวครับพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็ ก่อสร้างพัฒนาญี่ปุ่นก็กำลังเฮ็ดนะครับ
อืม
โอ้ยเทพื้นแล้วมันก็สะอาดแล้ว มันก็กว้างความ สะอาดสะอ้าน
คือเห็น คือเห็นไปรีดอยู่โรงงานเด้อ รีดเลย รีดไอ้
แข็ง
โรงงานเป็นโรงสี
มันก็แข็งกว่านี้ ก้อนมันแข็งกว่านี้ซุ่ม
โอ้ยตา เดี๋ยว
คือมื้อนี้เขาเฮ็ดงานยังไงครับก็ครับตะปูก็บ่ได้ตอก นี่ครับน็อตตะปูยิงเลยครับแล้วแล้ว
พบกันไว้
เออ
จวดจวดจวดแค่เดียวละสว่าน
เออ ตะปูสังกะสีตีเขาเดียวแบบนี้นะ
เบี้ยว
มาเย็นมาอีกนะครับ
เบี้ยวแล้วเบี้ยวอีกดิ
เออ
ยิ่งว่าไม่ไปสิเตียง
โดนไปเลยเนี่ยเห็นหอดดาว
จ้าดอ
ครับ
เอาไปสิเตียงมันต้องยิ่งหรอก
ไปหาลมมามันสิบ่เพิ่งติ
นะ
พื้วึบพื้วึบ
รีดรีดเอ่อ รีดลงสี
เอาอันไม่คือตะเกาให้กระท่อมแม่แม่เตะออกไหม
รีดลงสีแต่ละแผ่นซ้ำนี่ซ้ำรถซ้ำซ้ำรถผู้เดียว
เต็งไม่เอาดีกว่า
ว่าเอาไม่เตะเอา
อืม
ถูกไหม
ไปรีดอยู่ไปรีดอยู่หน้างาน แก้แก้ไปเป็น
เอาไผ่มัดคือกระท่อมตะเกานะอยู่ให้อยู่หน้า
ครับ
รีดแล้วมุ่งความ แต่ว่าบ่ได้แต่บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้จม
เอาจังไหนคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวจังไหนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
บ่ได้เอาขึ้นจังซี่
ฝากให้นำแหน่
ครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับ เอ่อขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ครับ เอาเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับโอ้ยหากินง่ายนะผมเนาะเอาฝากไว้พี่ครับฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ